บ้านเขาอยู่ใต้ภูที่คุณโต้งไปนี่แหละ
นี่คืออะไรครับอาจารย์
นี่คือปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยขี้วัว
ครับวันนี้จะพาท่านไปที่บ้านโศกดังตำบลโคกงามอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับ ไปดูอาจารย์ท่านหนึ่งสนใจทำการเกษตรมาก ทั้งปลูกพืชผักผลไม้หลากหลายชนิด รวมทั้งเลี้ยงปลาทำนาปลูกข้าวไว้บริโภคด้วย อาจารย์ท่านนี้คืออาจารย์ปุณณภาอันทภาลา เป็นอาจารย์สอนวิชาภาษาอังกฤษ อยู่วิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่น
มะม่วงพันธุ์อะไรครับอาจารย์
กับอาจารย์สิทธิศักดิ์อันทภาลา สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตขอนแก่นนะครับ โดยอาจารย์ปุณภาหรือที่น้องๆคุณครูด้วยกัน เรียกชื่อเล่นว่าอาจารย์ปุ๋ย อาจารย์จะพลิกผืนดินที่มีอยู่จำนวน2 ไร่เศษ ท้ายหมู่บ้านโศกดัง ปลูกพืชผักและผลไม้ไว้หลายชนิด พร้อมทั้งมีการขุดสระเลี้ยงปลาดุกอุย อาจารย์ปุ๋ยบอกว่าสนใจการปลูกต้นไม้และผลไม้มาก พยายามศึกษาหาความรู้
ขนุนมะพร้าว
วิธีการต่างๆจากอินเทอร์เน็ต
มีอะโวคาโด
และสื่อโซเชียล
กำลัง ต้น
มีต้นไม้บางอย่างที่ได้สั่งซื้อทางออนไลน์
กำลังโตค่ะ
ลองผิดลองถูก เติบโตบ้าง ล้มตายบ้าง หมดเงินไปก็เยอะเหมือนกันครับ โดยเริ่มปลูกจริงๆ จังๆ เมื่อ 2-3 ปีมานี้เอง เหตุผลส่วนหนึ่งคือจะไว้เป็นอาชีพเสริมในช่วงเกษียณอายุ อาจารย์ปุณณภาบอกเลยว่าปัจจัยสำคัญที่สุดคือน้ำ ตนจึงใช้วิธีผันน้ำสูบน้ำจากสระที่ขุดไว้1 บ่อ โดยใช้ระบบไฟฟ้าแสงอาทิตย์ หรือระบบโซลาร์เซลล์เพื่อดึงน้ำมาหล่อเลี้ยงต้นไม้พืชผักต่างๆ ให้มีความเจริญงอกงาม ที่สำคัญมากๆ สวนของตนจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเด็ดขาด แต่จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยขี้วัวแทนครับ
นี่คืออะไรครับอาจารย์
พร้อมกับรักษาหน้าดินให้มีความชุ่มชื้น โดยกลบด้วยฟางข้าว
ตอนนี้ใช้ปุ๋ยคอกค่ะ แล้วก็ฟาง เอาปุ๋ยคอกวาง แล้วก็เอาฟางกลบ แล้วก็ดินจะร่วนซุยดีมากค่ะ แล้วก็เห็นลูกมันโตอย่างนี้รู้สึกชื่นใจเลย เป็นผลผลิตจากการ เอาฟางแล้วก็ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกก็น้องที่สอนด้วยกัน บ้านน้องชายเขาเลี้ยงวัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เฉพาะสวนท้ายหมู่บ้านเท่านั้นนะครับ อาจารย์ปุ๋ยยังใช้พื้นที่ว่างในหมู่บ้าน ปลูกพืชผักผลไม้ต่างๆอีกด้วย เช่นมะนาวฝรั่งพุทรามะขามเทศ มะพร้าว เพกาทุเรียน ต้นหม่อนก็ยังปลูกเลยครับ ลำไยก็มีครับ สารพัดจริงๆ เรียกว่าเป็นครัวเป็นแหล่งอาหารกลางหมู่บ้านเลยก็ว่าได้ อาจารย์ปุณภาหรืออาจารย์ปุ๋ยบอกว่าทุกอย่างที่ปลูกทั้งที่บ้านและที่สวนส่วนใหญ่จะแจกและให้เพื่อนบ้านไปรับประทานเพื่อแผ่ซึ่งกันและกัน เพราะคนส่วนใหญ่เป็นญาติกันครับ และนี่คือวิถีชีวิตของคุณครูวัยใกล้เกษียณที่บ้านโศกดังตำบลโคกงามอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นครับ
มันหวานมากเลยนะ